นี่นะครับ ทางไปถนนคนเดิน นี่ไงถึงแล้วตลาดนัด canmore เที่ยวตลาดนัด canmore กัน อ๋อตรงนี้ ตรงนี้เขาวาดรอยสัก
Mitch, let's get.
นี่ร้านขายขนมหมานะครับ น่ากินเชียว ร้านขนมหมา อ้าว มีรถเมล์โผล่มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ขาย
It's like the gum. Free of charge. I appreciate your business.